เสียงหมาหอนดังทุกคืนหลังสงครามจบ แล้วกลิ่นเหม็นเน่าก็ลอยมาจากภูเขา หลังสงครามระหว่างไทยกับเขมรจบลงเมื่อ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา ชาวบ้านที่เชิงเขาภูผี เริ่มได้กลิ่นเหม็นเน่าลอยมากับลม และได้ยินเสียงหมาหอนทุกคืนตรงเวลาตีสอง หมาไม่ได้หอนแบบกลัวอะไร แต่มันหอนยาว หันหน้าไปทางภูเขา ลุงเจียม ชาวบ้านรุ่นเก่า บอกว่า เมื่อก่อนก็เคยมีศพทหารเขมรอยู่บนนั้น แล้วไม่มีใครมาเก็บ คืนไหนหมาหอนแบบนี้ แปลว่าเขายังวนอยู่บนเขา ยายพาเล่าว่าเคยมีคนขึ้นไป แล้วกลับลงมาพูดไม่ได้ ตาค้าง และตอนนี้เสียงหมาในหมู่บ้านยังหอนทุกคืน ชาวบ้านเริ่มเชื่อว่า ศพที่ไม่มีใครพากลับ ยังอยู่บนนั้น และเขายังไม่เงียบ
รับชมคลิปเต็มได้ที่ YouTube ช่องเสียงกระซิบจากอีกฝั่ง